รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
วันนี้ค่ะเราตามความอร่อยกันมาที่ร้านป้าเปี๊ยกตำเสด็จลั่นทุ่งลั่นทุ่งนะจ๊ะสามโคกปทุมธานี
เอาเรขเข้ามาเรขเข้ามาก็อย่ามานั่งเฝ้าคอยไม่ซื้อ
เรียกว่าเมนูอาหารป่าตำส้มตำแบบแซ่บๆเผ็ดๆอุ้ยไฟท่วมไปแล้วบอกตำให้คนอื่นกินให้ไม่ลุ้นเท่ากับไอ้รถเมล์เลยดูมันลุ้นอืมหอมมากอ่ะแม่รสชาติที่หนูชอบมากอืม
ความเผ็ดร้อนด้วยใบยี่หร่า
โอ้โห
ผัดต่อสักนิดนึง
เรียกว่ารวดเร็วมากเครื่องเทศเต็ม steam นะคะ
เมนูขายดีก็จะเป็นตระกูลระเบิดแล้วก็ไก่นวลปลาร้า
โอ้ยกลิ่นปลาร้าหอมขึ้นมาเลยอ่ะ
หอมไหมครับ ใช่นี่แค่นี้ฮะ
ปั๊บโอ้ยหอมมากตายแล้ว
หอมไหมครับ
ตำตั้งแต่ครกละเจ็ดบาทอู้ยตำเกือบเป็นลมหน้ารวย
เราอยากจะลองธุรกิจส่วนตัวแล้ว
ค่ะ
แต่ทีนี้มันไปไม่รอดฮะ
อ่า
ผมก็โดนฟ้องล้มละลายประมาณสิบสี่ล้าน
ไม่เป็นไรนะลูกทำใหม่ที่เรายังไม่ตายอ่ะ
สมัยวัยรุ่นนะครับโหตีรันฟันแทงเกือบจะเอาชีวิตไม่รอดเหมือนกัน
เพราะว่ากังวลว่าไปทำอะไรป่ะคะ
เราไม่หลับเราไม่หลับจริงๆกังวลกลัวลูกจะโดนเขาทำร้าย
เฮียหนวดนี่
สวัสดีครับ
เฮียหนวดไฟท่วมทุ่งนะคะตอนนี้ท่วมครัวกันไปเรียบร้อยกันไปหมดแล้วนะจ๊ะเมนูที่เรียกว่าเด็ดสถานทุ่งกันเลยทีเดียว
เนื้อระเบิดฮะเนื้อระเบิดฮะ
โอ้
แกงพะแนง
ย
ฟักแฟง จะพริกชี้ฟ้าแดง หอยแครงตำแตง ขนมหม้อแกง
ทำไมต้องชื่อระเบิด
เพราะว่ามันเป็นแหล่งรวมของเครื่องเทศเลย
คือมันสำคัญที่พริกแกงด้วย
เครื่อง ใช่ครับ
เฮ้ยหนูได้กลิ่นจากตรงนี้เลยกลิ่นแบบว่าทะลุแมสเลยค่ะ
ใส่พริกแกงนะครับ
พริกแกงไปก่อน
สูตรผมเนี่ยจะใช้น้ำมันแค่นิดเดียวเอง
มันไม่ติดเหรอ
ไม่ฮะขอหนึ่งช้อนฮะหนึ่งช้อนพูนๆผงเครื่องเทศครับผมนั่นแหละฮะพูนๆเลย
อันนี้คืออะไรเอ่ย มันไม่ติดเหรอใส่ไปเลยอย่างนี้เหรอ
ไม่ติดครับ เดี๋ยวมันจะหายไปฮะมันจะผสมกับพริกแกงที่เราคั่ว
ซึ่งในผงนี้มันคือเครื่องเทศอะไรอ่ะ
เครื่องเทศก็จะมีใบกระวานลูกกระวานนะฮะแล้วก็ไอ้โป๊ยกั๊กไอ้อะไรต่างๆอะไรพวกนี้นะเครื่องเครื่องจีนนะเครื่องยาจีนนะครับ
อ๋อหลายอย่าง อ่าเอาเนื้อใส่ลงไปแล้วนะคะ
เนื้อใส่ลงไปแล้วครับผม
ปกติเขาใส่อย่างนี้กันอยู่แล้วไหมหรือเราอันนี้เราคิดขึ้นมา
อ่าในเมนูเนี้ยผมใส่ผมคิดเอง
อ๋อคิดเองเลยน้ำเราใส่ไหมน้ำ
อ่าครับผมคิด ใส่ครับใส่นิดหน่อยฮะ
อ่าแต่เราใส่พริกใส่ใส่เครื่องแกงเครื่องเทศทุกอย่างทีเดียวหมดเลย
นี่ ใบมะกรูด ใช่ครับมันจะหอมกลิ่นคั่วกระทะฮะมันจะหอมกลิ่นคั่วกระทะในเมนูเนี้ย
ยังไงต่อ อ๋อ
แต่ไฟต้องอย่าแรงฮะแรงมากก็จะไหม้นะครับอ่า
อันนี้ผัดแห้งๆก่อน
ผัดแห้งครับเพื่อความหอมนะฮะเดี๋ยวผมจะเติมน้ำไปสักนิดนึง
อ่ะ ใส่น้ำแค่นี้
แค่นี้ฮะ
ตอนแรกเรานึกว่าอ๋อใส่เยอะไม่
แค่นี้ครับ
คั่วให้เป็นกลิ่นกระทะแบบไม่ไหม้นิดนึงก่อนแล้วเอาน้ำใส่นิดๆพอ
ใช่ นิดนิดพอฮะก็นี่แหละฮะที่สำคัญนะ
อ่ะน้ำปลา
น้ำปลาแท้นะฮะ แค่นี้ฮะ แค่นี้เอง
อ่า ปรุงรสด้วยน้ำปลาแท้ตาเด็กสมบูรณ์นี่นะคะ
ครับ ความเผ็ดร้อนด้วยใบยี่หร่า
โอ้โห
ผัดต่อสักนิดนึง
คือปกติเราเป็นคนชอบกินอาหารป่าอยู่แล้วเหรอคะเฮีย
ใช่ครับผมชอบท่องเที่ยวแล้วผมชอบทำบุญในถิ่นทุรกันดารเงี้ยฮะเราก็ต้องเป็นพ่อครัวจำเป็นเองนะครับ
อ่ะ
นี่ฮะเรียบร้อยครับ
ก็เลยกลายเป็นว่าเราเก่งในการทำอาหารเลยโอเคเรียกว่ารวดเร็วมากนี่ยืนอยู่นี่คือหอมแบบตีขึ้นมาตลอดจานนี้เท่าไหร่คะ
เรียบร้อยแล้ว หนึ่งร้อยบาทนะ
หนึ่งร้อยบาท
เนื้อระเบิดจานนี้เผ็ดร้อนกินแล้วระเบิดสมชื่อจริงๆ นอกจากตัวเครื่องเทศที่ทำให้เมนูนี้เสด็จลั่นทุ่งแล้ว เจ้าพริกแกงนี่แหละค่ะ ยืนหนึ่งทำให้น้ำหูน้ำตาแตก ซึ่งที่นี่เขาตำพริกแกงเองจ้า จะเอาแซ่บเบอร์ไหนป้าเปียกแม่ของเฮียหนวดจัดให้
มาค่ะมาดูวิธีการทำพริกแกงเผ็ดลั่นทุ่ง
ครับผม
เอาเลยนะ
เอาเลยค่ะแม่มีส่วนผสมอะไรบ้างคะแม่
เอาเลย
ก็
จ๋า
มะกรูด
อ่ะ
ตำได้เลยมันได้ละเอียด
อาจารย์แม่จ๋า
ตามเลยนี่นะ
เฮ้ยอย่ายืนเฉยๆรถเมล์ตามเอ
อ่ารถเมล์ตำ
ใช่
อ
ใช่
เลยดูเอาเหอะจะอร่อยไม่อร่อยดูท่าตามรถเมล์แล้วกันดูท่าตามรถเมล์แล้วกัน
ไม่ใช่แม่ครกมันเตี้ย
เนี่ย
ถ้าหนูยืนอย่างนี้มือมันสุดโตแม่เนี่ย
เออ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 
ก็ยังจะดูอีกนะ
เออ เออ
เดี๋ยวนะแม่ใส่อะไรไปแล้วบ้างเนี่ย
อันนี้อะไรมะกรูดข่าตะไคร้
อ่ะมา
อ่า เอาเกลือหน่อยจะได้ตำง่ายๆอ่า
ใส่เกลือแล้วจะตำง่ายขึ้นจริง อุ้ย
นะมันต้องให้เผ็ดหน่อย
มันแดงมากใช้พริกแห้งโอ้ยพริกต้องเลเวลอย่างงี้ อ่ะแม่ตำต่อได้เลยอ่ะแม่ตำต่อได้เลย
แม่เลย นี่ฮะนี่นี่มือเชฟนี่ฮะ
นี่โอ้
ดูนี่
ยดูซะก่อน
สม่ำเสมอ อ่านี่ฮะ
กะปิช้อนหนึ่งพริกแกงของคุณแม่มีแพ็คขายนะคะ
จะมี
ขายยังไงคะคุณแม่
แพ็คละร้อยสามสิบค่ะ
แพ็คละครึ่งกิโลนะ
อืม ค่ะแม่เมื่อยไหม
จะฮะ มันก็เอาเรื่องเหมือนกันนะมันก็เอาเรื่องเหมือนกันนะ
เอาเรื่องเหมือนกันนะ
อ่ามันก็เอาเรื่องเหมือนกันแหละ
เอาเรขเข้ามาเรขเข้ามาก็อย่ามานั่งเฝ้าคอย
ความอร่อยแซ่บยังไม่หมดนะคะเพราะว่าป้าเปี๊ยกของเรานั้นบอกเลยว่าควงสากมายาวนานถึงสามสิบเอ็ดปี
จะไม่รอดแล้ววะเอาก็เอาวะตำตั้งแต่ครกละเจ็ดบาทอุ้ยตำเกือบเป็นลมหน้ารวย
เมนูขายดีก็จะเป็นตระกูลระเบิดแล้วก็ไก่ลวนปลาร้า
โอ้ยกลิ่นปลาร้าหอมขึ้นมาเลยอ่ะ
หอมไหมครับ ใช่ นี่แค่นี้ฮะ
ปั๊บโอ้ยหอมมากตายแล้วตลาดสดพระรามสี่
หอมไหมครับ